สวัสดีวันนี้วันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ ต้นกล้าดาวเรืองของเราที่เราเพาะไว้ ประมาณ สองหมื่น ต้นนะครับ เออประมาณ ใช่แล้ว ตอนนี้เราจะทำการรดน้ำนะครับ อันนี้ก็ที่เราเพาะไปเมื่อวานนี้นะครับ นี่เราเพาะไปสองวันแล้วนะครับเริ่มงอกนะครับ เริ่มงอกเป็นบางส่วนนะครับ ถ้าที่เห็นตอนนี้ก็มีงอกขึ้นมาแล้วหนึ่งต้นนะครับนี่เห็นไหมนี่ ส่วนโซนนี้นะครับเราเพาะไปเมื่อวานซืนนะครับ อัตรางอกก็จะ ก็ถือว่างอกขึ้นมาเกือบทุกเมล็ดแล้วนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็สรุปก็คือประมาณ เราเพาะเม็ดนับจากวันที่เราเพาะนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสองวันสองคืนนะครับ เม็ดก็จะงอก หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับจะเริ่มแตกใบเลี้ยงนะครับ <coughs> เออจะเริ่มงอกหนึ่งวันหนึ่งคืนเริ่มเริ่มงอก หนึ่งวันหนึ่งคืนเริ่มงอกนะครับสองวันนะครับสองคืนก็จะเริ่มแตกใบเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดที่เพาะ สามวันสามคืนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เพาะเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ แถวสุดท้ายนี่ครับเราเพาะวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สี่วันสี่คืนนะครับ ส่วนต้นใหญ่จะอยู่ฝั่งทางนู้น ต่อจากเมื่อกี้นะครับนะฮะที่ตัดไปก็เดี๋ยวมาดู ต้นกล้า ต้นใหญ่สุดนะครับตอนนี้เพาะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หนึ่ง สองครับเจ็ดวันนะครับ เริ่มงอกก็อายุประมาณห้าวันนะครับ หนึ่งวันเริ่มงอกนะครับหนึ่งวันเริ่มงอกก็ตัดไปหนึ่งวันก็เหลือห้าหกวันนะครับ นี่นะครับ ใบจริงเริ่มแตกนะครับ เริ่มแตกใบจริงนะครับเห็นไหมครับ ใบจริงก็คือใบหยักๆนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบจริง หกวันนะครับ นี่คือต้นกล้าหกวัน สี่วันห้าวันก็จะโตประมาณนี้นะครับ ก็จะเริ่มแตกใบจริงนะครับ สามวันนะครับใบเลี้ยงก็ออกเต็มนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือต้นกล้าสามวันนะครับ ส่วนสองวันก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มงอกนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เริ่มงอกแบบนี้ ส่วนหนึ่งวันนะครับก็ นี่นะครับ มีงอกเป็นบางต้นนะครับนี่นะครับ เห็นไหมนี่ โอเคนะครับ ดาวเรืองอยุธยานะครับร้านนุกดาวเรืองรับซื้อดาวเรืองจำนวนมากรับลูกสวนทั่วประเทศนะครับให้คำปรึกษาปัญหาดาวเรืองใครสนใจปลูกดาวเรืองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ